สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัชวินาสาและรหัสนักศึกษา 08 สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน จากวิทยาลัยชุมชนปัตตานีค่ะ วันนี้มานำเสนอการพูดอย่างเป็นทางการ เรื่องสมุนไพร โดยมีอาจารย์ฮายาตีหยีมะยิเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ ในยุคสถานการณ์ปัจจุบันการดูแลสุขภาพและการดูแลตัวเอง เป็นสิ่งสำคัญ ยิ่งในช่วงสถานการณ์โรคระบาดทำให้เราต้อง work from home กันทุกคน วันนี้นะคะเราก็มีสมุนไพรที่จะแนะนำเพื่อนำไปดูแลสุขภาพ และไปต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเองค่ะ และสมุนไพรที่เราจะมาแนะนำวันนี้เป็นสมุนไพรที่ชื่อว่าเสลดพังพอนค่ะ
เสลดพังพอน จัดเป็นพันธุ์ไม้พุ่ม มีความสูงได้ประมาณ 1-2 เมตร มีฤทธิ์เย็น หากรับประทานในปริมาณมากจะทำให้มีอาการแน่นหน้าอกได้นั่นเอง ในส่วนของสรรพคุณ เสลดพังพอนสามารถแก้ไข้ ขับพิษงู แก้โรคเบาหวาน และแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะนำทุกท่านไปชมวิธีการทำน้ำสมุนไพรเสลดพังพอนว่าจะมีส่วนผสมอะไรบ้าง และจะมีวิธีการทำอย่างไรนั้น ตามไปชมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนและวิธีการ ขั้นตอนที่ 1 นำใบเสลดพังพอนไปล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นนำไปใส่ลงในเครื่องปั่นที่เราเตรียมไว้ พร้อมเทน้ำลงไปประมาณ 12 ช้อนโต๊ะ แล้วปั่นให้ละเอียดค่ะ ขั้นตอนที่ 2 หลังจากที่ปั่นใบเสลดพังพอนอย่างละเอียดแล้ว นำกระชอนกรอง แยกระหว่างกากและน้ำค่ะ และขั้นตอนสุดท้าย เทใส่แก้วเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ
นอกจากนี้เรายังสามารถนำสมุนไพรเสลดพังพอนมาทำแกงเลียงได้อีกด้วยนะคะ ได้ทั้งความอร่อยและเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการเพื่อสุขภาพของเราอีกด้วยค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเรื่องสมุนไพรเพียงเท่านี้ เพื่อนๆหรือผู้ที่สนใจสามารถนำไปใช้ดูแลสุขภาพและนำไปต่อยอดเพื่อหารายได้ให้แก่ตนเองได้นะคะ สวัสดีค่ะ